วันไหนขายดีก็ขายดี
แต่ช่วงนี้จะไปคิดว่าดีช่วงนี้ลำบากมากเอาจริงๆนี่ไม่เคยเจอแล้วเลย
เงียบ ไม่ตั้งแต่ลุงทำมานี่คือไม่เคยเจออย่างนี้เลยลุง
ไม่เคยเจอในนี่16 ปีค่าอยู่เนี่ย
ช่วงนี้แบบเศรษฐกิจเป็นไงบ้างพี่แถวนี้
แย่สุด
แจกครับแจก
โอ้ขอบคุณครับ
ครับ
ผมยิ่งตกงานอยู่ครับ
เอาไปเลยครับเอาไป2 ถุงเลยครับ อามีนขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอให้มีแฟนสวยนะ
นี่แฟนอยู่นี่แฟนอยู่นี่
โอ้ยโอ้ยตายแล้วจะโดนตบ
ขอให้รวยยิ่งกว่านี้
นี่มาครับมาครับเชิญครับเชิญขอบคุณครับครับกินเลยครับกินเลยครับหยิบได้เลยครับหยิบได้เลยครับ
เอาเลย
ได้เลยครับหยิบได้เลยครับหยิบได้เลยครับ
กินเลย
ไปให้ตรงโน้นนะ
ได้ ลุงครับ ขายยังไงนะลุง
20ครับ
ลุงเขาจะกลับแล้วทุกคนก่อนลุงกลับอะผมเหมาลุงทั้งหมดเลยได้ไหม
ว่าล่ะ
จริงครับลุงจริงขยับไปตรงนู้นนิดนึงได้ไหมลุงเพลงมันเสียงดังเดี๋ยวลุงแบ่งเป็นถุงๆเลยครับปกติขายตั้งแต่กี่โมงอะลุง
ได้ โอ้ยตั้งแต่8 โมงครับผม
8 โมงเช้าเหรอลุง
8 โมงเช้าครับ
จนถึงตอนนี้อะลุง
ตอนนี้เจอทุนนี้นี่ตอนนี้กำไรอยู่ทุนนี้แหละตอนที่วันตอนนี้จะเหมานี่ไงปกติมันต้องเอาให้หมดนะเขาไม่หมดก็กำไรไม่เห็นไง
แล้วหมดประมาณกี่โมง
ครับผมกลับไม่ถูกครับ
ก็คือวันไหนขายดีก็ขายดี
แต่ช่วงนี้จะไปคิดว่าดีช่วงนี้ลำบากมาก
ช่วงนี้ขายไม่ค่อยดีเลยเหรอลุง
ไม่ค่อยดี เงียบ
คือแถวนี้คือปกติมันจะขายปกติวันหนึ่งนี่ขายเร็วขนาดไหนลุง
ถ้า
ช่วงที่แบบฝรั่งยังอยู่อย่างเงี้ย
ขายก็พอเกิน5 โมงเย็นก็6 โมงเข้าบ้าน แต่ช่วงนี้โอ้โห
อ๋อ ลุงชื่ออะไรครับ
ใช่ครับผม
จะช่วยบอกให้กับคนดูว่าวันไหนผ่านมาทางนี้จะได้อุดหนุนลุงไงซอยเขาเรียกว่าอะไรตรงนี้จะได้บอกคนดู
ลาบเนินครับผม
ราชดำเนินก็คือลุงเวียนอยู่แถวนี้ใช่ไหมฮะชื่อร้านลุงอะไรครับ
ใช่ครับ อุทัยครับผม
ลุงไทยนะครับทุกคนใครผ่านมาแถวนี้นะครับ อุดหนุนลุงได้นะครับผมไปเจอกับหลายคนมาเขาก็พูดกันอย่างเงี้ยว่า
ยังเอาไหม
ใช่เขาบอกว่าขายของยากเงียบ
เอาจริงๆนี่ไม่เคยเจอแล้วเลย
ไม่ตั้งแต่ลุงทำมานี่คือไม่เคยเจออย่างนี้เลยลุง
ไม่เคยเจอในนี่16 ปีค่าอยู่เนี่ยแต่ไม่เคยเจอลำบากถึงขนาดนี้ไง เอาเรื่องจริงนี่อยู่ในโซนนี้16
อ๋อ
ปีนะ17 ปีติดอยู่เนี่ย อยู่ศรีเกตครับผม
อ๋อลุงคนศรีสะเกษโอ้ขายมา17
ครับ
ปี
17 ปีติดอยู่นี่
17 ปีไม่เคยเจอแบบหนักขนาดนี้ลุง
หนักใจเลยตรงนี้เนี่ยลูกเลี้ยงซื้ออีก2 คนเนาะ
มีลูกต้องเลี้ยงอีก2 คนให้กำลังใจนะลุง
ครับผม
คือจริงๆผมมาแถวนี้ผมไม่ใช่คนที่นี่นะผมคนใต้มาอยากจะช่วยคนแถวเนี้ย
พูดง่ายๆเราไม่โกหกคนโกหกเราโกหกไม่ได้อะไรใช่ไหมทุน2,000ได้แล้วนี่แหละกำไรเดี๋ยวเต็มอีก3 ลูก4 ลูกข้างล่างไม่ผ่าอย่างนั้นอย่างนั้นแหละปัญหาจะเกิดแบบนี้แหละ
ผมเหมาด้วยลุงข้างล่างอ่ะมีอีกไหมข้างล่าง
มี3-4 ลูก
โอเค
ผ่าไหมล่ะ
ผมเหมาให้หมดเลย
โอเคนะ
<laughs> โอเคโอเคดีใจไหมลุง
ครับผม
<laughs> ดีใจดีใจ
ดีใจคิดว่าจะหากำไร200-300เข้าบ้านงั้นมันเหนื่อยแล้ว
ได้เข้าใจลุง
ตื่นติ้งแต่ตี 3เหรอ เนี่ย
เรามีวันหยุดไหมเวลาลุงขายเนี่ย
ผมไม่มีวันหยุดครับ
ขายทุกวันลุง
ทุกวันพ่ออยู่คนเดียวไงไปจ่ายตลาดเองทำเอง เนี่ย
อ๋อนี่คือไปจ่ายตลาดเองทำเองหมดเลย
ครับ ครับ มันเหนื่อยเพราะไปนี่ตื่นตี 3พี่เอ้ย
ทำงานเงี้ยท้อไหมลุงถามจริง
โอ้บางทีผมก็ท้อกันเพราะทำไงได้ลูกเรียนอยู่ตอนนี้
เรียนอยู่ชั้นไหนลุง
ตอนนี้อยู่เรียนมอยู่ เราไม่รู้
ลูกรู้ไหมนี่ลุงแบบสู้ขนาดเนี้ย
รู้
เป็นกำลังใจให้นะครับลุง
ครับผม
อยากจะมาช่วยคนแถวนี้แล้วก็มาโปรโมทให้เผื่อใครผ่านมาผ่านอะไรเขาจะได้มาอุดหนุนคนติดตามผมอ่ะใช่ช่วงนี้แบบเศรษฐกิจเป็นไงบ้างพี่แถวนี้
แย่สุดๆ
พี่ขับตุกๆใช่ไหมครับ
ใช่
สุดๆเลยเหรอพี่
ทั้งคืนได้200
ปกติเท่าไหร่ฮะ
ปกติถ้าวิ่งวิ่งทั้งคืนนะเป็นหลักพันเนี่ย
โอ้โหเดี๋ยวนี้200
200 300ยังมาทันได้นี่ยังไม่ได้ประเดิมเลยเนี่ย
พี่พูดง่ายๆ 200 300ก็คือยากเลยนะ
โอ้โห อ่ะผมประเดิมเลยลุง
ผม
พี่
ยังไม่ได้ประเดิมผมออกมาเนี่ยผมเซ็งเลยเนี่ย
อ่ะพี่ผมประเดิมเลยผมให้พี่ <laughs> คนแรกเลย
ยังไง
วันเนี้ยผมเหมาพี่เขาแล้วก็มาแจกคนแถวนี้ฟรีหมดเลย
อ๋อ อ๋อขอบคุณมากขอบคุณมากงั้นผมเอางั้นผมเอา
ครับ ขอให้โชคดีนะครับลุง
อ๋อขอให้เฮงๆครับขอให้
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ร่ำรวยทุกคนครับร่ำรวยทุกคนครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับโอ้โห โอ้โหลุงตอนนี้กี่ถุงแล้วครับลุง
เดี๋ยวครับพี่กันนับก็ได้
<laughs> น้องก็นับดาเป็นไงบ้างตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้
2 ถุง
ลุงเอาไปแล้วใช่ไหมครับเมื่อกี้
ครับผม
นี่ทุกคนตอนนี้นะฮะตึงฮะตึงของที่อยู่ในตู้เริ่มหมดแล้วนะฮะดูโอ้โห อันนี้คือเริ่มหมดจริงจังทุกคนลุงแบบดีใจมากเดี๋ยวจะได้กลับไปนอนแล้วลุง
ใช่พี่ไปตลาดอยู่
อันนี้ไปตลาดต่อแล้วฮะนี่คือหมดนี่คือไปตลาดต่อเพื่อที่จะขายพรุ่งนี้
ครับผมตี 3ทำของเสร็จ8 โมงก็ออกมาเลย เวลาแทบจะไม่มีนอนเลยพูดง่ายๆ
โอ้โห ทุกคนหมดเกลี้ยงทั้งตู้ทุกคนตอนนี้ตากล้องมือเริ่มสั่นแล้วนะฮะทุกคนพี่ครับแจกฟรีครับ
ขอบพระคุณมากนะคะ ขอให้รวยๆ
ครับ ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากเดี๋ยวผมทยอยแจกเลยแล้วกันนะลุงใครผ่านไปผ่านมานะสวัสดีครับฮะอยากกินอะไรครับอยากกินอะไรครับ
แจกบ่ครับ
แจกครับแจก
โอ้ขอบคุณครับพ่อผมยิ่งตกงานอยู่ครับ
ครับ เอาไปเลยครับเอาไป2 ถุงเลยครับ
อะไรนะครับ
เอาไป2 ถุงเลยครับถุงใหญ่เลย
พูดดังเลยครับหู
เอาไป2 ถุงเลยครับ
พอแล้วครับเพลงนี่แหละ
ได้แล้วนะฮะโอเคครับกินให้อร่อยนะครับนี่ครับขอบคุณมากครับ พี่ครับแจกฟรีครับหยิบได้เลยครับ เอาถุงไหนครับ แจกฟรีครับพี่ให้เพื่อนเลยขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับโชคดีนะครับโชคดีนะครับ
ขอบคุณครับ ขอให้รวยๆนะ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
อามีนขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอให้มีแฟนสวยนะ
<laughs> นี่แฟนอยู่นี่แฟนอยู่นี่
โอ้ยโอ้ยตายแล้วจะโดนเตะ
สวยกว่านี้ไม่มีแล้วลุงนะ
หายากกันพี่เรา
หายากแล้วลุง rare item ลุงบอกพี่ครับแจกฟรีครับพี่หยิบได้เลยครับหยิบได้เลยครับ
เอาเลย
ได้เลยครับหยิบได้เลยครับหยิบได้เลยครับ
เดี๋ยวคิดเลย
ไปให้ตรงโน้นนะ
ได้
แกก็เดี๋ยวไป
ครับได้ครับขอบคุณมากครับ
เย้เฮล
พี่เอาแล้วครับ
ไอ้ลาย
อยากกินอะไรครับ
ครับผมขอบคุณ
โอเค
น้องมวยเก่าน้องมวยเก่า
เดี๋ยวกินเฮ้ยอย่าไปบอกเขาเลยเดี๋ยวดังคนดังอยู่แล้วบอกเขา
นี่มาครับมาครับเชิญครับเชิญขอบคุณครับครับกินเลยครับกินเลยครับแบ่งกันนะครับแบ่งกันนะครับหยิบได้เลยครับหยิบได้เลยครับจะหมดแล้วครับนี่เหลือ2 ถุง3 ถุงลุงมีของอีกไหมครับ โอ้หมดเกลี้ยงแล้วเหรอ นี่ เราไม่ทันเอาไปแจกนะครับทุกคนบอกเลยไม่ทันนะฮะขอบคุณมากนะครับ ขอโทษด้วยนะครับใครไม่ทันนะครับขอโทษด้วยนะครับครับขอโทษด้วยนะครับขอโทษด้วยนะครับลุงครับ เมื่อกี้ภรรยาผมนับได้43 ถุง
ครับผม
43 ถุงคูณ20แล้วเท่าไหร่ อ๋อ43คูณ20 860ลุง วันนี้นะฮะเหมาลุงทั้งหมด860 บาทอ่ะลุงครับ ผมให้ลุง1,000
ครับผมครับขอบคุณมากครับครับผมครับผมมากพี่
นี่ขอบคุณมากนะครับ เอาไปเลยลุงรู้สึกยังไงบ้างครับลุง
ดีใจมากเลยดี จะไม่รอดใช่ไหมจะไม่รอด
วันนี้กลับไปพักผ่อนนะครับลุง
ครับผมไปตลาดแล้วครับ
จริงๆผมเป็นกำลังใจให้นะครับ
ครับ
เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับบัง ครับตอนนี้คือ อาเมนอาเมนครับตอนนี้คือแทบจะทุกคนคือได้รับผลกระทบต่อโควิดระลอก2หมดเลยถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับทุกคนอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับทุกคนกดไลค์กด sub และไปดูนะครับว่าคลิปหน้าผมจะทำอะไรต่ออย่าลืมนะครับใครที่อยากจะให้ผมเหมาอะไรเหมาที่ไหนรู้จักใครนะฮะคอมเมนต์หรือทักแชทเข้ามาได้เลยนะฮะทุกคนถ้าเรามีโอกาสและมีความสามารถเดี๋ยวเราจะไปเหมาแน่นอนชาวล็อกนะครับทุกคนอย่าลืมซื้อ merch ด้วยนะครับทุกคนผมจะได้มีเงินมาทำคลิปอะไรดีๆแบบนี้นะครับทุกคนสำหรับวันนี้ลาตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ
ครับผม
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับลุงบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับลุง
ครับผม
บ๊ายบาย
เมื่อวันที่ใจเราหมดแรงอยากจะแพ้ไป กับสิ่งที่รุมเรารู้สึกว่าตัวเองต้องแพ้พ่ายมองดูหนทางฟ้าในวันนี้ไม่สดใส จะทำยังไงดี เปรียบวันเวลาก็เหมือน